สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้เอฟต้นไม้มาใหม่หนึ่งต้นนะคะ ส่งตรงมาจากจังหวัดตรังนะคะ เรามาดูกันว่าเป็นต้นอะไรนะคะ ดูว่าจะปลอดภัยไหมนะคะ เพราะว่าส่งทางไกล ข้ามคืนประมาณสองวันแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าใบน้องจะเฉาหรือเปล่า การแพ็คดีมากเลยนะคะ บอนสีราคาช่วงนี้ ราคาจะเป็นราคาปกติจับต้องได้เลยนะคะ จะไม่เหมือนช่วง สองสามเดือนที่ผ่านมา ราคาสูงมาก โอ้ย ตายแล้ว น่าจกจานจังเลยอะ เสียทรงหมดเลยค่ะ มาสภาพใบเหลือง โดยธรรมชาติขาดน้ำไปหลายวันนะคะ เป็นธรรมชาติของใบจะต้องเสียแล้วก็ทิ้งใบนะคะ การที่ซื้อบอนสีมาตกค้างหลายวันและสั่งทางไกลต้องทำใจนะคะ ถ้าเจ้าของเขาไม่ได้ใส่น้ำมาอย่างให้ชุ่มหน่อยนะคะ แต่ส่วนมากถ้าใส่น้ำมาเยอะๆ ค่าขนส่งและน้ำหนักก็จะมีราคาสูงนะคะ อยากรู้กันหรือยังว่าต้นนี้ชื่ออะไร ต้นนี้ โอ้ เดี๋ยวนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่า จันฉายค่ะ จันฉายอยู่ในตับอะไร อยู่ในตับละครหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ สองวันค่ะ เวลาการเดินทางของน้องก็อยู่ในสภาพนี้นะคะ มีต้นลูกหนึ่งต้นนะคะ เราเอฟมาในราคา ห้าร้อยบาทนะคะ แต่ตอนนั้นราคาจะสูงกว่านี้นะคะ จันฉาย แต่ตอนนี้ราคาจับต้องได้เป็นปกตินะคะ ตอนนี้ จันฉายก็เป็นบอนสีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ น่าเก็บมากเลยค่ะ เราก็จะจะมารื้อดูดูหัวนะคะ เดี๋ยวให้น้องแข็งแรงก่อนสักสองสามวันนะคะ หรือไม่ก็หนึ่งอาทิตย์ แล้วเราจะมารื้อหัวดูแล้วก็ทำการผ่าทำจำนวนนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามช่อง Noknoiichannel ด้วยนะคะ แล้วเราจะมาอัปเดตให้ดูว่า
ไม่เอาเจอคน
ต้นจันบอนสีจันฉายต้นนี้จะมีหัวหรือเปล่านะคะ เราไม่ได้ถามแม่ค้าดูนะคะ แต่สังเกตดูว่ามีต้นลูกหนึ่งต้นน่าจะมีหัวอยู่นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ